สวัสดีครับ เรามาดูโจทย์เทคนิคการคิดนะครับ เกี่ยวกับการชั่งน้ำหนักบนล้อเลื่อนนะครับ อาจารย์มีสูตรเด็ดสูตรลัดมาฝากนะครับสำหรับในการทำโจทย์ประเภทนี้นะครับ รับรองโจทย์จากง่ายจะกระชับและง่ายนิดเดียวนะครับ และไม่เป็นอุปสรรคสำหรับพวกเราแน่นอนนะครับ ส่วนเทคนิคการใช้สูตรนั้นจะทำยังไงเรามาดูกันครับ เขาบอกว่าโจทย์ข้อนี้นะลูกชายคนหนึ่งมีมวล หกสิบ กิโลยืนอยู่บนล้อเลื่อน ซึ่งกำลังเคลื่อนที่ลงนะครับ เอียงทำมุม สามสิบ องศากับแนวระดับ พวกเราจำไว้เลยนะลูกว่า การที่ล้อจะเลื่อนลงจะเคลื่อนที่ลงภายใต้ค่า G เขาถามว่าน้ำหนักที่อ่านได้ของชายคนนี้ ซึ่งชายคนนี้นะลูกมีมวลเท่ากับ หกสิบ กิโลนะครับ สูตรที่จะใช้คำนวณนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือนี่เลยละลูกสูตรลัดนะครับ N หาได้จาก M G cos กำลังสองเซตาแต่มุมในข้อนี้ก็คือเป็นมุม สามสิบ องศา เห็นไหมลูก มุมที่พื้นเอียงนะครับ นะครับ สามสิบ องศา ก็ที่เหลือเราก็มาแทนค่าในสูตรนี้ลูก มวล หกสิบ กิโล เห็นไหมครับลูก ก็แทน M เป็น หกสิบ G มีค่าเป็น สิบ นะครับ G ตัวนี้นะลูก มีค่าเป็น สิบ cos สามสิบ ลูก มีค่าเป็นรูทสามส่วนสอง แต่มันยกกำลังสองลูก ก็กลายเป็น หกสิบ คูณ สิบ แล้วก็รูทสามลูก ยกกำลังสอง มีค่าเป็น สาม สอง ยกกำลังสอง เป็น สี่ ก็เลยได้ หกสิบ คูณ สิบ คูณ สามส่วนสี่ มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตัน นี่คือน้ำหนักของชายที่อ่านได้นะครับ บนล้อเลื่อนจะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตัน นั่นหมายความว่าอะไรลูก ชายคนนี้นะลูก มีมวล หกสิบ กิโล แทนที่เขาจะหนัก หกร้อย นิวตันนะครับ แต่พอเขาชั่งน้ำหนักบนล้อเลื่อนนะครับ ซึ่งกำลังเลื่อนลงนะครับ ทำให้น้ำหนักเขาเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันนั่นเอง เป็นไงครับ จากโจทย์ข้อนี้นะครับ ที่ชอบออกข้อสอบอยู่เป็นประจำนะครับ และมองดูว่าโจทย์ข้อนี้จะดูเหมือนยาก แต่จริงๆแล้วถ้าใครได้สูตรนี้ของอาจารย์ไปใช้ รับรองโจทย์ข้อนี้ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับพวกเราอีกต่อไป สำหรับคลิปหน้าอาจารย์จะมีอะไรดีๆมาฝาก ฝากพวกเรากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ